สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวดังหวยเด็ด
นาทีต่อนาที ราคาทองล่าสุด ดิ่งแรงต่อเนื่อง 30 มกราคม 69 ปรับครั้งที่ 17 ราคาทองโดยสมาคมค้าทองคำรายงานราคาทองวันนี้ 30 มกราคม 69 เปิดตลาดราคาทอง ราคาทองปรับลง 2,550 ขายออกที่บาทละ 78,950 บาท โดยทองคำแท่งรับซื้อที่ 78,850 บาท ขายออกที่ 78,950 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ 77,270.52 บาท ขายออก 79,750 บาท ล่าสุดเมื่อเวลา 10:41 น. ปรับครั้งที่ 17 ร่วงแรง 4,400 บาท โดยทองคำแท่งรับซื้อที่ 77,000 บาท ขายออกที่ 77,100 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ 75,466.48 บาท ขายออก 77,900 บาท
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องข่าวดังหวยเด็ดกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ